เดินหาพี่แปน เอว่า
มันเต่าคอยาว
เต่าคอยาว โอ้ยเหมือนที่เราจะไปดูที่เซ็นทรัลเลยใช่ไหมคะ โอ้ทางเดินเป็นสีเรนโบว์เลยอ่ะน้องเอวา
ยิงเมื่อวันนี้
เอวายิ้มเจแปนยิ้มหน่อยดิ
เจี๊ยบถ่ายแก่ได้ไหม
เอวา เอวากลัวเหรอ เอวากลัวแพ้เหรอคะ ไม่ว่ายืนตรงนี้ ไม่ต้องกลัว
เมื่อกี้ ไอ้นั้นนกอะไรนั้นนะเจี๊ยบตัวใหญ่ๆอ่ะ
แพ้ เอวาเร็วดูน้องน่ารักเนี่ย อันนั้นคือนกกระจอกเทศไหนได้ไหม ถ้ายืนใกล้น้องมันจะได้ถ่ายภาพ
กี้แม่เลยอ่ะ
มันจะได้ถ่ายภาพ่
แม
ไม่แห่เลยเหรอ
แก่เอ้ย
เอ้ยแม่เลย
แม่
เอวาไม่กล้ายืนใกล้น้องอ่ะ <laughs> เอวาชอบใจ นี่เอวานกกระจอกเทศนี่ นกกระจอกเทศตัวใหญ่มากเลย
แต่ตัวนู้นเป็นพ่อตัวนี้เป็นลูก
<laughs>
แต่มันตัวใหญ่แม่
ตัวเขาสูงมากเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าไม่เคยมาสวนสัตว์เลย
ไม่เคยมาเลยแม่จอยไม่เคยพามาเลยเหรอ
แต่เจ๊จ๋าเคยมาอย่างเดียว
โอ้ย เหรอ อันนั้นคือแกะ
ตรงนี้สนามเด็กเล่น
ค่ะอุ้ยน้องไอ้วาหมู
หมูไหน
หมูอุดอุดตั้งไง
เห็นลูกหมูและเห็นหมูตัวจริงยายจีว่า
น้าบอยเห็นน้าบอยหรือยัง น้าบอยเห็นน้าบอยหรือเปล่า น้าบอยเห็นน้าบอยหรือเปล่า ไหนคะ แพะน้อยเหรอ เอวาชอบ เฮ้ยตัวนี้เขาทองหรือเปล่าบอยทำไมเขาออกข้างๆแบบนั้นนะ เฮ้ยเขาทองนะคะตัวนี้เขาทองด้วยเห็นไหม
อุ๊ย
มีอะไร
ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ
เราไปดูไหมคะ เฮ้ยตัวนี้ตัวสีตัวนี้สวยจังเลยน้องเอวา
แต่ว่าตอนนี้มันสวยกว่าอุ้ย
อ้าวให้อุ้มได้ด้วยนะคะตัวอะไรกันน้องเอวากล้าอุ้มไหมมีม้าด้วยน้องเอวา ม้าหรือล่อ
ไม่รู้
แพะ
นู่นเลยนะ
ไม่ใช่ตัวนู้นอะ <laughs>
ยกล้อยกล้อ
กระโดด
น้องเอวาหันไปดูข้างหลัง
ตกใจหมด
สู้กันไม่หยุดด้วย ตามไปสู้มันเนี่ย
ไปไป
เอวาดูเอา
นี่ตัวเล็กไม่ยอมอ่ะ มันท้องมาตี
ใหญ่โตนี้ตัวนี้นะ
ทำไมท้องเขาท้องใหญ่มากเลยเนาะ เหมือนแบบเขาแบกอะไรไว้
ดูตัวเล็กมันไม่ยอมลงกวนตีนเนี่ย
ดู
สู้เขาไหนมันไล่สู้เขาเนี่ย
ก็มันมีเขาที่ไหนตัวนั้นมีเขาแล้วนะเขาตุยๆนะ ดูมันเลยดูมันเลย
<laughs> ไม่กลัว
เดี๋ยวมันยกล้อตัว
ไอ้ไม่กลัวแต่ไอ้คนเนี้ยกลัวแล้วเนี่ยไอ้คนเนี้ยกลัวแล้วหนึ่ง
แต่หลบมันเดี๋ยวมันยกล้อเลย ดาบชมพูเลยนะเลย
นั่งได้ ชอบไหมคะลูก
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเจี๊ยบขอพาไปเล่น
พ่อแกเนี่ย
สนามเด็กเล่นตรงนั้นได้ไหม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราเที่ยวนี้ก่อน
ไหวไหม
นอนหลับอันนี้รักใคร อันนี้รักคุณ อันนี้รักคุณอันนี้
อุ้ยแม่อีกแล้วแม่อีกแล้ว
รักคุณ
ปกติไปกินน้ำส้ม
นี่เลย
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
นี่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 อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ไปอยู่ใกล้ๆมันเนี่ยย่าถ่ายรูปให้
นักสู้ครับมาดูนักสู้
หนักไหมอ่ะน้องเพื่อนอ่ะ
ฮะฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ย พี่แปนได้สูงเท่าไหร่ พี่แปนสูงกว่านี้ได้ป่ะ พี่แปนสูงกว่านี้ได้ป่ะ เอาเดี๋ยวเหยียบน้อง พี่แปนสูงได้เท่าไหร่ เอาเสื้อน้องเลอะหมดลูก เอามาลุกขึ้นก่อนลูก เอาหนึ่งสองสามเอาพี่บ้ากระโดดบ้าง เอา พี่แปนกระโดดทะลุทะบลีได้เลยป่ะ เฮ้ยอ่ะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ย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 หมดแรง โอ้ยไม่มาระวังเสื้อเลอะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวระวังจะไปเอาเสื้อขึ้นก่อนลูกเราจะนั่ง อย่าทำแบบนั้นต้องเอาขึ้นก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวมันถ้าหลุดกันมันก็จะเลอะอีก เอาน้องเขย่าน้องเขย่าพี่เอา ดูจะเป็นอะไรไอวานั่งมั่งให้พี่แป้งเขย่ามั่งไอวานั่ง ไอวานั่งตรงกลาง ตีลังกานี่ทำได้ป่ะจะแป้ง เอาไม่ได้ เหนื่อยเลย เสื้อพี่แป้งเอาเสื้อขึ้นหน่อยค่ะ ไม่น่าใส่เสื้อสีขาวมาเลยแม่ก็บอกยายแล้วไปดูไหมพอแล้วปะ ไปลงไปดูสัตว์ดูกันดีกว่า เอ้า
ยังไม่ได้ไปไหนมาเล่นเลย
เล่นนี่ดีกว่าเนาะเอา เอาเดี๋ยวแพนพอก่อนน้องจะออก เล่นไหมคะ ปีนผาจำลอง อ่ะ เอาลงเฮ้ยพอ แล้วประสบอุบัติเหตุอ้าวพี่แปนมันไปนู่นแล้วพี่แปน เอาลงมาดิลงมาดิจับเชือกลงจับเชือกลงไง กล้าเปล่า
เป็นสโนไวท์เลยอ่ะ
เราจะไประวังนะลูก ลงตรงบันไดดีกว่า <laughs> อ่ะพี่เอวาเอามั่งไหมปีนผาบ้างไหม และ
ยังเจ็บมืออยู่เลย
ไม่เอายามาแล้วสโนไวท์ ป้าคนแคะ
บ้านของสโนไวท์
ป้าของสโนไวท์เหรอห้ามสไลเดอร์ลุกขึ้นลุกขึ้นไหนนะ เราบอกแล้วว่าห้าม เจ็บตูดมันนี่อ่ะอันนั้นมันสูงไปอันตราย เสื้อเหรอ เอาเสื้อขึ้นนะ
ก็ เอาอย่างเงี้ย
ได้
มาไปป่ะ
ไปปะ
ไปป่ะ
ไป
เดี๋ยวเอาเสื้อเก็บนั่น
เอาเสื้อเก็บอ่ะพี่แปนเอาเสื้อเก็บในกางเกงก่อน เหมือนน้องนะน้องเสื้อเก็บละ เอาเสื้อเก็บในกางเกงอ่ะไปแล้วเล่นไม่น่าใส่เสื้อขาวมาเลย พ่อแหละจะให้แต่งตัวหล่อๆอ่ะ ดูน้องด้วยนะคะลูก ร้อนเขียวก็ได้นะลูกเนี่ยอันเขียวก็ได้วะอันเขียวก็ได้ ค่อยๆลงมานะ เบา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  แค่นี้ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้
ปีนผาไหม
ไปไหนคะ
ปีนผาไหมไอ้วะ
อ่ะพี่ เอาอีก
อีก
เอาให้หมด เอาให้หมด
เอาให้หมดสีเลยอ่ะเอาไป พี่แปนลองสีเขียวมั่งหนึ่งสองสาม ตุ้มไปเอาสีเหลืองอันนึงแล้วก็พอ
เอาให้ครบสี
หนึ่งสองสาม อะไรอ่ะ อ๋อ
หิวเหมือนกัน
กินติมกันดีกว่า กินติม มีค่ะอะไรติมอะไรคะ
ช็อกโกแลต
โอ้ช็อกโกแลตเลยเหรอคะ โอ้เสื้อสีขาวนะคะ เอาเท่าไหร่ดี20พอแล้วเนาะ
แข็งใสอะ
นี่ไง ได้ค่ะ น้ำแข็งใสอ่ะมา
น้องแข็งใสอะ
ติมก็มีนะ
จะเป็นจะกินน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส่ไปสั่ง ครับครับ
ได้ค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็น้ำแข็งใสชุดหนึ่ง
เอาเฉาก๊วยนมสดคาราเมลสองค่ะ เฉาก๊วยนมสดคาราเมลสอง
ยิ้มก่อน
น้องแข็งใส
ยิ้มหน่อยเด้ ยิ้มหน่อยเด้ <laughs> เหนื่อย
ก็ เชิญมาแวะชมรับประทานนะคะทางฟาร์มของเราก็จะใช้เป็นระบบคูปองเท่านั้นนะคะ
ไป ไปข้างล่างเราคนเดียว
คูปองก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าหากนักท่องเที่ยวซื้อไปแล้วนะคะ ใช้ไม่หมดก็
ข้างบนสิ
สามารถที่จะนำมาแลกคืนได้ค่ะ
แล้วถ่ายรูปยังไงอะลูก
ตัวเยอะๆอันนี้เพราะมันอร่อย
เดี๋ยวกลับบ้านเลยเหรอ
เยอะกลับบ้านเลย
ปลาร้อนนะลูกปะ
ยกกระบองเพชรกลับบ้าน
ไหนยกวางพี่กลับบ้านไหนยกดิ ยกขึ้นหรือเปล่า <laughs> ไปฉี่ไปฉี่ ฮะ ให้พี่เราถ่ายรูปก่อนก็ได้ยะลูก
โอ้ไม่พอจระเข้
โอ้ยมีบ่อจระเข้ด้วยไงวะมีจระเข้ด้วย
ไม่ใช่จริง
แล้วมีจระเข้ปะเนี่ย
ปอไหม
ปลอมขาดขนาดนั้น ตายเน่าแล้ว เฮ้ยมันคือหอยเหรอเจแปน ใช่ไหมคะ หอยอะไรอ่ะ อ่ะให้พี่ออกมาก่อนเดี๋ยวเราไปมั่ง
เอาจระเข้มาได้
เอาพี่เอามาก่อนดีวะ เอาพี่เอา
เอ้ยไดโนเสาร์กัดมือ ว้ายไดโนเสาร์กัดมือแล้วว้าย
เอาไดโนเสาร์
เฮ้ยไดโนเสาร์กำลังเกิดเต็มเลยว่ะ นับซิว่ามีกี่ตัว
1 2 3 4 5มี5ตัว
มี5ตัว
พาเด็กๆเข้าไปดูในนี้ก่อน
<laughs> อันนี้คือตัวอะไรคะ เรารู้จักไหม
ไม่รู้ตีมัน
ถามพี่แปนว่าคือตัวอะไร
ตานอส
ธานอสตัวต่อไปล่ะ
อะไรนะ ไปเด
อ๋อแล้วตัวนั้นนะคะ
ซูเปอร์แมน
Wonder Woman อันนี้คือกัปตันอเมริกา
อุ้ย
อันนี้คือซูเปอร์แมน
แล้วก็เจน
ไอรอนแมน ด็อกเตอร์สเตน ฮะ
อะไรฮะ
อันนั้นเนี่ยอันนู้นนะด็อกเตอร์อันนู้นนะฮักอันนี้ด็อกเตอร์สเตน อันนี้คือตัว แบทแมน แบทแมน มาเที่ยวสนุกไหมคะ
สนุก
ทำหน้ายังไงสนุกอะ ทำหน้ากันนะ <laughs> สนุกขนาดไหน อย่างนี้เลยเหรอ สนุกมากเลยเหรอ
สนุกมาก
พอบอกเขาขับรถตามมา
ใช่
ขับรถตามเอวามากันแล้วมาเที่ยวกัน
แต่ก็ตามมาเร็วมาเที่ยวกัน
มาดูอะไรบ้างเจอสัตว์อะไรบ้าง
เจอ สถานยีราฟกับ ม้าลาย
ม้าลายแล้วเราเจออะไรบ้างคะเจอแพะ
แพะ
เจอแกะ
ต่อสู้
แพะต่อสู้
ม้า
เจอม้า
งูเหลือม
เจอวัวงูเหลือม
เต่าใหญ่
งูเหลือมงูเหลือมตัวใหญ่
เต่าใหญ่ด้วยนะ
ใช่เต่าตัวใหญ่แต่ใน YouTube เต่าตุ๊กตาตัวเล็กนิดเดียว
มันจะมาเจอตัวจริงเป็นไง
โอ้โหหลุม
ตัวเบลเลอร์เลย
ใช่
สนุกมากเนาะ
ขึ้นแล้ว
ใช่
เอวาเที่ยวเผื่อนะ บ๊ายบาย อ่ะกด stop ตก